โอ้โห
ผู้เชี่ยวชาญไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมีผู้เชี่ยวชาญ
มันมันมีสองอันเลย
ยำคำมันกับแนวกินมันก็หาซื้อบ่ได้แล้วเนาะ
แม่น
เออมันก็เลย
หมดแล้ว เดี๋ยวไปเอาถ่านให้ก่อนนะ ตัวนี้ไฟอ่อนแล้ว
ผมก็บ่จักได้ตัวไหนสุกบ่สุก เฮ็ดตำท่าคือซื่อๆนี่นะ
บ่เยอะพูดบ่ อาหารวันนี้น่ะ
อาหารบ่
อืม
มาบ่รู้แล้ว
อยากเยอะเยอะคือว่า
มันอยากเยอะโพดบ่
อาหารเยอะจัง
มาโอ้ยพอดีพอดี
เขากินทีละเป็นตัน
อ่า
ผู้เดียวนี่ก็สิบกิโลแหละผู้เท่านั้นนะ
น้องปอนวะน้องปอนกินครั้งละสิบกิโล
ไปเรื่อยๆหั่นไปเรื่อยๆอิ่มก็กินนั่งคุยไป กินไป
บ่เคยได้ปิ้งพี่น้องเอ้ย
ต้องเป็นไฟแบบอ่า
อ่อน
อ่อนๆปิ้งหมู น้ำมันมันหยาดลงไปมันก็จะไหม้หมดเลย
สำนีเนาะพอดีเนาะอ่อนแบบนี้บ่
แม่น
อ่อนโพดมันคือส่งคือจะบ่มีไฟแหละ
ตามกลิ่นมาแล้วนะ
ว่านะ
ทานบอกว่า
ไอ้นี่ขามันเป็นเปรี้ยวๆอ่ะ
ยายสีดาคุณยาย
อ้าวโอ้ซื้อเพิ่นสีดา
สีดา มานี่แล้ว
ไปแล้ววิ่งแล้ว
ของหนูเอง
ทำไมเปิดแฟลชไว้
เปิดไปสองหนุ่มหมู
หัวลมออกแล้วหนาว เริ่มหนาวแล้ว กำลังพากันหิวข้าวอย่างใหญ่
ปกติสำนีก็สิพากัน
ไปเบิ่งอาหาร เออแม่น
เข้าจะโดนแล้วนะ
พวกเจ้าก็
แม่ได้ว่าแขกหิวข้าว
พวกเจ้าก็ทำงานกันเหนื่อยอะ ต้องต้องอยากพักผ่อนโอ้โหอาหาร
เจ้าของบ้านหิวแขกแขกยังไม่หิว
ปอนกินกิโลสามกิโลน่ะนะ
เฮ้
เจ้าอย่าว้าวได้ค่อยกินเจ้าได้ ปิ้งเลยได้
เอาคนหาปิ้งไง
ว่าคุณดองใส่ เจ้าหิวบ่ลูก
โอ้ยให้ไปตันกับบ่อิ่มแล้วนะ
ทางนั้นอยากหายแล้วทางนั้นแหละ อาหารวันนี้ โอ้โหส้มต
เราไม่ได้
ำอ่าพันเตี้ยจังเลยโอ้ย
ปิ้งหมากินนะอย่าทำไม่อิ่ม
แต้ว
ซอยเข้าไปนี่โอ้ยวัดที่จ้อย
ตับหวานหมู
ได้เลยครับคุณแม่
กินเลย
เออส้มส้มตำอ่ะถ้า ถ้าปะไว้นานมันก็จะ
แม่น
เราต้องตำหรือกินเลย
เนาะ
ตรงคนปิ้ง
นะถ้าส้มตำ
นี่มันกับเขายังบอก
กินไปเลยกินรอไปเลยนี่เดี๋ยว
เออแม่นกินไปเลย
กินรอเลย
ตามมาหุ้งมากินไปเลยมันติดจืดเลย
แม่น
กินรอเลยเอานี่นี่ไม่
เอา
แบ่งมันอีก
เอาบ่บ่นั่งกินน้ำกันอยู่ลุ่มพุ่นเหรอวะ บ่ฮะอยู่นั่นเลย
น่ารักจัง
กินอยู่ไหนเอ่ย
กินอยู่ไส
พี่เอกกินใส่
เจ้ามือก็ได้ใต้นี่เลยผู้หญิงเขาเจ้าที่นั่งสาวอยู่นั่งทึ่งก็ได้เฮา
แหม
สาวๆกับเด็กน้อยเขาเจ้าที่นั่งใต้
ก็ต้องพากันกินน้ำกันเลยบ่ได้บ่
มันนั่งบ่พอ
บ่พอเนาะ
เจ้านั่งกินโมเป็นโมทึกโต
บ่จะกินน้ำกันหลายคน
อ๋อ
อยากอยากวงใหญ่
อยากได้แบบมุมมุมใหญ่ๆบ่
ได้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 
บ่มันบ่ได้แล้วก็บ่เป็นหยัง เพื่อว่าเพื่อว่ามันได้
บ่พอ
พื้นที่น้อย
โอเค นานๆที โรงเรียนโรงเรียนมันมาตามทางโรงเรียนหลายเนาะอยู่นี่เนาะ โรงเรียนเยอะขนาดขับมาน้อยหนึ่งเห็นโรงเรียนละ กินข้าวแล้วบัดนี้ท่านผู้ชมทีมงานต้อนรับ
นี่ครับผม ก็ต้อนรับแบบง่ายๆไปก่อนเมนูง่ายๆไปก่อนนะ
ปลาเผาปิ้ง
ครับผม
หมู
หมูเปลี่ยนสี
เอาอันนี้ออกก่อน จัดสถานที่อันนี้ออกก่อนละ น้องเอิร์กบ่แม่นบ่
อะไรเอาพี่ก่อน
เฮ้ยมา
เอาลงเอาลงก่อน
ใจมันถึงก็บอก
ย้านมานะย้านมาเอาตัวนั้น
ดูดูดูมา
ได้ผมดูอยู่ไอ้โทนเนี่ยตัวดีเลยนี่
เออเอามาไกลๆเอาบ่
ไปเลยมาด้านนี้
แปดโมงแล้ว
น้ำจิ้มปลาเผาจิ้มหมูได้อะ
โอเค
กดไปเลยทอด
เอานะอะไรอยู่
ครับ
พออย่าง
น้ำเครื่องดื่ม
อ่ะ
ใส่ให้หน่อยใส่ให้หน่อย
นี่กินได้ไหมครับ เมนูแบบนี้
โอเคเลย
โอเคเลยเนาะ
มันอาจจะเกรียมเกรียมๆไปหน่อยเพราะมันมืดเนาะฝั่งน้องเนาะ
ใช่
เนี่ยข้างในยังขาวอยู่
มาเด้อมาเด้อเอาเลยเอาเลย
กินเลยกินเลย
ตั้งคลิป
เอาเลย ไป
ตั้งคลิปเปิด
กินข้าวกินข้าว
ไอ้ก้าวตั้งเอานะ
มุมไหนดีมุมไหน
ตุ้ยไหน
มุมไหนก็ได้
ตามไปเลยดำ
มากินก่อน
หมาออกไป
หมาออกไปเร็วเร็วเร็ว
เรานั่ง
ข้าวก่อน
หมาออกไปเร็ว
กินข้าว
มุตุ
ช่วยช่วยกันดูมา